อนเจ๊ครับนโมสามจบ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับของลูกค้าสักครู่ค่ะ
จริง อ่าสักครู่สักครู่ มาเลยนี่ นี่
หามาพิเศษเลยนะเนี่ย
นี่ แม่นี่นี่อะไร จักกุเลยนะจักกุเลย อ่ะแต่ร้องเพลงเลยนะใครตอบได้นะ เอารางวัลเลยเอารางวัลเลย ตั้งใจฟังนะปกติร้องไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว เฮ้ยจริงมันต้องมีไมค์เนอะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอา เดี๋ยวเอาท่อนโซโล่ก่อนท่อนโซโล่ก่อน โอ้โหเคิมเคิม
กำลังงง กำลังงง
ตั้งแต่เธอจำความได้ก็ไม่เห็นหน้าพ่อและแม่ เด็กหญิงคนนี้เธอเป็นเด็กกำพร้า อะไรนะ อะไรนะ ถามยายพี่บู พี่ปูวงศาสตร์เถอะ ปูวงศิษย์ เดี๋ยวเขาเอารางวัลร้องให้จบก่อนเออ เฮ้ยมันมันไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเออมาอยู่ที่นี่เออมา มาเป็นเสียหน่อยเสียหน่อย
ขอให้พี่บอยอ่านนะ
เออโอเค ดีมากดีมากดีมากเออแท่นแท่นเพลงนี่แจ๋วอ่ะ เฮ้ยทำไมมันร้องร้องเล่นไม่ค่อยจะเป็นเพลงเลยวะ
พี่หนูว่าไม่ต้องดีดกีตาร์หรอกมั้ง
อ่ะ อ่ะตั้งใจฟังนะตั้งใจฟัง ตั้งแต่เธอจำความได้ก็ไม่เห็นหน้าพ่อและแม่ เด็กหญิงคนนี้เธอเป็นเด็กกำพร้า พ่ออยู่แห่งหนใด แม่อยู่แห่งหนใด เก็บคำถามนี้ไว้ในใจ ตลอดมา เด็กหญิงเธออยู่อยู่ไปแต่ในหัวใจมันปวนปัน ก็เพื่อนพ้องเขาโก้ครอบครัว อบอุ่นนา จึงเริ่มเฝ้าถามยายพ่อแม่หนูอยู่ไหนฉันไหนเขาไม่สนใจ ส่งข่าวมา เออ ได้ฟังคำตอบจากยายเด็ก อะไรนะ
เขาบอกพอแล้ว
โอ้โห
นึกว่าตบมือชอบใจ
แล้วตบมือพอแล้วเหรอ กำลังแบบโอ้โหกำลังคอนซอนโซโล่เลยเมื่อกี้เนี้ย
เอาต่อต่อต่อ ฟังโซโล่กันหน่อยนะ
เออต่อต่อเดี๋ยวไอ้จบให้จบจบเออ อย่านะครับ อะไรนะ ถึงคุณไม่ฟังผมก็หน้าด้านจะเล่นให้ฟังอยู่ดีครับ อ่าโอเค ได้ฟังคำตอบจากยายเด็กหญิงก้มหน้าร้องไห้ พ่อกับแม่เขาทิ้งเจ้าไป ตั้งแต่เกิดมา รับเอาไว้ไม่ไหว โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยบอหายหน้าว่ะ เลิกเลิกเลิก เดี๋ยวซ้อมกลับมาใหม่
ยังจะมีมาใหม่อีก
ลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลย
เอาเพลงใหม่ดีกว่าพี่